กว่าจะได้แต่ละฝักนะครับเนี่ย มะขามขาหมูนะครับ วันเนี้ยมาตัดที่สวนของเราเองนะครับเนี่ย อันนี้ตัดส่งลูกค้านะครับเนี่ย กว่าจะได้แต่ละฝักนะครับเนี่ย ต้องดีดทุกฝักนะครับ ถือว่าเอาเรื่องอยู่เนาะ เพราะว่ามัน เดี๋ยวถ้าเราจ้างคนแล้วมาตัดแล้วมัน เขาจะตัดฝักดิบให้เนาะ เราบ่มั่นใจนะครับนะ ต้องตัดด้วยตัวเองนะครับนะ เนี่ยต้องดีดทีละฝักเลยนะครับนะ รับรองนะครับนะ ขาหมูทุกฝักนะครับ ดูครับนะ ต้องดีดทุกฝักเนาะ โอ้ ฝักนี้ฝักใหญ่ว่ะ หนู ฝักสั้น ฝักสั้นแต่ฝักใหญ่มากๆ เลยนะ อวบใหญ่เลยนะครับนะ เนื้อแบบ บอกเลย เดี๋ยวผมจะไปแกะข้างล่างให้ดูนะครับนะ ขึ้นมาบนยอดเลยนะครับนะ เดี๋ยวผมมะขามขาหมูล้วนๆ เลยนะครับ วันนี้ผมตัดด้วยตัวเองเลยนะครับเนี่ย บ่มีผิดหวังเนาะ เนี่ยมะขามขาหมูหั้นนะครับนะ เสียงมันจะแน่นนะครับเนี่ย เนี่ยกำลังเหิมๆ เลยนะครับเนี่ย เห็นบ่ อันนี้คือขาหมูหมดนะครับ เนี่ยถ้ามันสุกอ่ะ มันจะดังคนละอย่างนะครับนะ อันนี้สุกแบบเต็มที่นะครับนะ อันนี้แบบเหิมๆ หรือว่าขาหมูนะครับนะ อันเนี้ยกำลังจะเหิมๆ นะครับนะ ฟังเสียงนะครับนะ อันเนี้ยจะสุกแล้วด้วยครับนะ ที่ผมคัดออกมาเนี่ย อันนี้ให้จะเอาไปให้แม่กินกับข้าวเหนียวนะครับนะ <laughs> เนี่ย ขาหมูแน่นอนนะครับนะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยครับ วันนี้มาตัดส่งให้ลูกค้านะครับนะ อาจจะช้าหน่อยเนาะ เพราะว่าตัดด้วยตัวเองนะครับนะ กว่าจะตัดได้แต่ละฝักนะครับนะ ต้องเคาะต้องดีดเอาเด้อครับนะ เพราะว่าบ่มั่นใจเนาะ เราจ้างคนมาตัดแล้วกลัวส่งฝักดิบให้เนาะ ก็เลยต้องมาตัดด้วยตัวเองนะครับนะ เดี๋ยวผมจะกัดให้ดูนะครับนะ <laughs> อื้อหือ ดูเนื้อด้านในนะครับนะ หนามากๆ เลยเนาะ ฉ่ำมากๆ ครับ ผมบอกเลย ปีนี้ตะแป๊ะของผมถือว่าติดเยอะกว่าปีที่แล้วเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยเข้าปีที่ 7 แล้วเนาะ ผมอยากให้มากินด้วยกันอย่างเนาะ มันฟินมากๆ เลยนะครับนะ ผมชอบตัวเนื้อมันเนาะ เนื้อมันเยอะเนาะ อื้อหือ สุดยอดนะ อันนี้ขาหมูล้วนๆ เลยครับเนี่ย ผมบอกเลย ฟังเสียงครับ เนี่ยมันจะแน่นๆ เนี่ย เวลาส่งไปมันก็จะแกะง่ายกว่านิดนึงเนาะ เมื่อกี้นี่มันแกะยากครับนะ เห็นปะ ขาหมูทุกฝักครับ เห็นปะ ดูฝักเลยครับนะ ฝักใหญ่ๆ แน่นๆ เลยครับนะ รับประกันเนาะ เพราะว่าผมตัดด้วยตัวเองเนาะ อันนี้ก็ยังเป็นขาหมูนิดๆ เนาะ เนี่ย อันนี้คือแบบสุกแน่นอนเนาะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นขาหมูนิดๆ เนาะ ถ้าใครชอบแบบเนี้ย ไม่แห้งมากเนาะ เพราะว่าที่สวนมันกำลังจะสุกนะครับนะ สวนผมนี่จะสุกช้ากว่าเขานิดนึงเนาะ ช่วงนี้กำลังจะเป็นขาหมูเนาะ ให้คนชอบกินแบบนี้ก็อร่อยมากๆ เหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันไม่สุกมากเนาะ ดูเนื้อมันเด้อครับนะ แน่นๆ เลยเด้อครับนะ ผมมาตัดมะขามขาหมู มากับคนงานนะครับนะ <laughs> อันนี้คนงานนะครับนะ คนงานเนาะ คนงานอยู่ข้างล่างเนาะ เจ้าของสวนอยู่ข้างบนพุ้นนะ <laughs> คนงานนะ สุดยอดครับนะ เดี๋ยวให้คนงานเขาชิมให้ดูนะ คนงานเขาชอบแบบนี้มากๆ เลยเนาะ มันหวานฉ่ำๆ นะครับนะ อื้อหือ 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 ถูกใจไหม อย่างเงี้ย
หวานมากอันเนี้ย
หวานมากเลย
อ๋อ เนื้อเยอะ
เนื้อเยอะมากๆ เลยเนาะ
ใช่
ดูฝักเลยครับนะ
ฝักมันใหญ่อะ
ดูฝักนะครับ ฝักใหญ่ๆ อวบๆ อย่างนี้เลยนะครับนะ อันนี้คือขาหมูทั้งหมดเลยเนาะ ที่ผมแกะให้ดูอะ อันนี้ตัดตั้งนานเลยเนาะ เพิ่งได้แค่นี้เนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะตัดยากหน่อยเนาะ เพราะผมจะใช้นิ้วดีดทุกฝักเลยเนาะ เพื่อความมั่นใจเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวส่งของไปให้ลูกค้าแล้ว หรือว่าให้ FC เนาะ มันจะผิดหวังเนาะ ผมก็เลยต้องตัดด้วยตัวเองเนาะ วันนี้ก็มาตัดมะขามขาหมูส่งให้ลูกค้านะครับเนี่ย ผมบอกเลย ดูไซส์นะครับเนี่ย ที่สวนของผมเองเด้อครับเนี่ย เห็นบ่ครับเนี่ย ฝักใหญ่ๆ เลยนะครับเนี่ย วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าหิวข้าวแล้วเด้อครับเนี่ย อู้ ขึ้นไปบนยอดหน้ามืดแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วผมก็จะเอาไปส่งให้เลยนะครับเนี่ย ทนรออีกนิดนึงนะครับเนี่ย <laughs> มันตัดยากนะครับเนี่ย มะขามขาหมูนี้ตัดตามออเดอร์นะครับเนี่ย วันนี้ก็ได้ประมาณน่าจะ 6 โลได้นะครับเนี่ย 6 โลแล้ว พอแล้วครับเนี่ย เพราะว่าหิวข้าวแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวมาตัดช่วงบ่ายอีกรอบนึงเนาะ ไปครับผม ขอตัวเก็บมะขามก่อนครับเนี่ย ที่ผมเก็บนี่คือขาหมูล้วนๆ นะครับเนี่ย ฝักใหญ่ๆ อวบๆ เลยเด้อครับเนี่ย เนื้อแน่นๆ เลยนะครับเนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ กลับบ้านครับผม อันนี้ให้มะขามสุกนะครับนะ เอาไปให้แม่บายเขานะครับนะ <laughs> ไปครับ กลับบ้านครับ